Revealing area.
On left, on the left.
เล็บซ้ายเล็บซ้าย
On the left. Oh my god, oh my god.
Shut the fuck up, bro, okay?
Bro, what's the rank, bro?
Last player standing.
What's the rank? What's the rank, bro? Are you bronze?
ออกออกออก
โอ้ย
Bro, I told you you left.
Thirty seconds
โอ้ย
What is wrong, bro?
เสียงเหมือนกันไอ้เหี้ย
What is the rank?
ผม
ปวดแม่งพูดมากชิบหาย
What is the rank, bro? You're bronze.
เด็ดแม่กูฟังเสียงตรงเสียงตีนเนี่ยไม่ได้ยินเหี้ยอะไรเลยเว้ย
Bronze players doing in gold lobby.
เอาแล้วว่าเชียวแรงว่าเชียวแรง
เอื้อ
Ten seconds left.
Oh.
อม
Scanning ahead.
เป็นดาวนั่นน่ะเป็นดาวนั่นน่ะ
Bro.
Going to fuck your mom โอเค I wanna going to fuck your mom.
โอ้ยมึงจะอ้วนทำเพี้ยอะไรแรงแค่ silver เนี่ยไอ้เหี้ยกูถามจริงมึง rank silver มึงน่าอ้วนไหมไอ้เหี้ย
Bronze, bro, bronze.
โอ้ bronze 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 iron ไอ iron ไอ iron iron iron
Let me see your bronze gameplay, bro.
โอ้ยเย็ดเป็ด
โอ้ โหลมไม่เชื่อ
พัดลมมึงนี่นะไอ้เหี้ย
Bronze gameplay. Yeah, yeah.
ไอ iron ไอ iron
Give me the spike, give me the spike.
แล้วจับจับจับ
Drop the spike. Much money you want?
Scanning ahead.
Drop the spike.
บอกให้มึง drop อะใครเล่น Jett อะตามมันดิแล้วมึงจะวอลปิดหาแม่มึงตีไอ้เหี้ย
What out What out
ไม่ต้องแล้วให้มันอัพเลยอัพเลย สแกนกูไอสัตว์เจอเลย
เป็นหลังเขา
เย็ดเป็นหลังเข้า
Spike down B.
สวย
I have retrieved the spike.
Joke's over! You're dead!
โอ้ มันน่ะโง่นะไอ้เหี้ย
Revealing area.
เดี๋ยวหลังเข้าอีกตัวนึงวะ
Should I do? You can't watch flanks. What?
ไอ้เหี้ยมันมันมันออกแบบไม่ได้วะตรงเนี้ย
Wall bang here. What a trash duelist.
เฮ้ยหลบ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 แม่งตา
Guys, rotate, rotate. Please.
เฮ้ย
For the love of
โรเตะปะ
rotate.
เราเสร็จก็ได้เราเสร็จก็ได้เราเสร็จเลยเราเสร็จเลย
Please. Go, go, help the team, help the team.
ไปแล้วเจ็บแม่กูได้ยินเสียงตีนเลยแต่ได้ยินเสียงพัดลมแม่งอะ
<laughs>
ดักนะกูรอไอพุทมาเมื่ออนนะ
ในไซด์ตัวหนึ่ง
Ten seconds
สัตว์เอ้ย
Revealing area.
บอลทีเจ็ดแม่มึงอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยบีทโล
Down A.
บิมก็โลไอ้สัตว์ สวย โอ้ยเจ็ด
Time to take these arms for a spin.
มันเป็นเหี้ยอะไรของมันไวะไอ้สัตว์แล้วมึงจะเหลียดแรงหาพ่อหาแม่มึงเหรอไอ้เหี้ย
เอาบอลมึงเราขาดมันปะวะ มึงขาดมันปะ
ไอ้เหี้ย silver ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
แม่งแพ้มจัดเลยแต่
silver หีแตกมากไอ้เหี้ย
Scanning ahead.
Enemy spotted A.
Our spike carrier is dead.
Spike down A.
Please. Daze, you motherfucker.
My ult is ready.
You, you motherfucker, son of a bitch. Would you please daze?
โอ้ย shut up bro.
I have retrieved the
โอ้
Everyone hiding.
ไอ้เหี้ยเฮ้ยกวนตีแม่งเลยป่ะกูหมั่นไส้ว่ะ
I am the hunter.
Prepare for hellfire.
เฮ้ยโดนโดนโดนกูไปนะโดนกูไปดอกหนึ่งโดนกูไปดอกหนึ่ง
ลบห้าสิบ ลบห้าสิบผม
One enemy remaining.
ไอตัวนี้ลบห้าสิบเม็ดสองเม็ดตายเลย
ข้างบนเหรอ
ใช่ใช่ใช่ตอนแรกอยู่ข้างบนนะ
Reloading.
สีขีเราไม่ต้องพลิกไม่ต้องพลิกโอ้ย รุ่นใหญ่เลย
My sight. No one.
ไม่เอาพัมแม่งหรอกไอ้เหี้ยพัมสะทุนหมาไม่เอาหรอกเฮ้ยเหี้ยสกอร์มันยังอยู่ที่เดิมว่ะไอ้เหี้ย
Drop, drop.
Smoke so fucking bitch no no no
Drop, bro. Drop gun, bro.
โอเคโอเค bro โอเคโอเค bro เอ้ยบิดบิดพ่อบิดแม่มึงนะ
Come here, Daze here. Daze, here.
อ๋ออ๋อมันเรียกบิดมันเรียกบิด
Daze.
You want to play? Let's
เรียบร้อยกูว่าตายแล้วไอ้เหี้ยพลิกไปอ่ะอย่าพลิก
Where Daze where?
จะโดนหย่องให้
Where is it?
แต่กูว่าบีตายโอ้โหแฟกเขาหน้าโอ้โหขาดจัวเฮ้ยโดนโดนไล่โดนไล่
โรเทตได้นะเพื่อน
มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
สวยสวยเฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
Last player standing.
ขวาตัวนึง
Spike down A.
นั่นดีนั่นดีนั่นน่ะ
โอ้โห แม่งเปลี่ยนที่ไอ้สัตว์สะบัดไม่โดนสักดอก
What is Jett, bro?
ป้าชัดฟ้า
Enemies close. Eyes up.
ไม่มีสมาธิเล่นว่ะเล่นไก่เช่นเนี่ยไอสัตว์แล้วแม่งเสือกซูบายนะไอ้เหี้ยกูจนเจ็ดเป็ดเยี่ยมจริง
Bait this guy. I have to bait this Jett.
ยังไม่ยังเออเลยสัส
ๆ โอ้ย กูล่ารำรำคาญกับเสียงพัดลมแม่งว่ะ
กูสู้ผ่านพัดลมมึงมากกูบอกเลย
Come
เฮียเลียน
อ๋อ
อ่า Viper drop please drop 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 drop
เออ drop ให้มึงก็ต้อง drop ให้เพื่อนบ้าง
I can't leave you alone.
Thank you son of a bitch.
Thrower, I can't leave you alone. I'll just bait you.
มันพูดว่าอะไรนะ
มันตอบมันบอกว่าตัวว่า ไอ้ละ
Scanning ahead.
มันจะไปอยู่คนเดียวทำไมมันถามมึง
เสือก
Found them.
วิลูกสอง
Joke's over. You're dead.
เป็นไง line up กูไอ้เหี้ยได้มาใหม่เฮ้ยเหี้ยยิงกู โอ้ยเหี้ย smoke อีกโอ้โอเคครบ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่แหละเนี่ยนั่นแหละนั่นแหละ
One enemy remaining.
โอ้อีกตัวหนึ่งลวงนั้นแหละ
สองร้อยเมตรไอสัตว์เฮ้ยกู
โอ้โห Viper can you clutch can you clutch this
หน้ามึงอะโอ้ nice silver โอ้
น้อย
Watch them run when lit by my.
Can't leave you alone, bro. You are a thrower, bro. I can't leave you alone. Just keep.
Revealing area.
ไอ้ก็ได้
My ultimate is ready.
Dead.
เอาไว้ โอ้โห
Thug. Scanning ahead.
ไม่อยากออกตกพูดจริง
Deploying drone.
เออนี่นี่นี่
Right here.
หนึ่งนี่นี่นี่หนึ่งนี่หนึ่งหนึ่งนี่หนึ่ง
drop drop drop
เออ ไอ้เหี้ยวิ่งยิงเข้าหัว what the fuck
One enemy
ตัวท้ายอยู่ใน site อยู่ใน site
หมด
เออ
ไม่เอา pick up
ไอ้เหี้ยวิ่งยิงเข้าหัว what the hell
มี upset with you.
ไอ้เหี้ยกูโง่ไอ้เหี้ยเป็ด
เออ
Our spike carrier is dead.
Spike down B.
มาลุ้นใหญ่แล้วอ่ะ
คมมาก
Wait, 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 wait. Sova, Sova.
อยู่ตรง tower เหรอ
อยู่ใน site
Revealing
แต่แถวตัวเนี้ยไม่รู้มันขึ้น tower ไปยัง
One enemy remaining.
จบไอ้เหี้ยหมันไส้ทุกกฎเกณฑ์สักทีดิ
อยู่ตายไอ้เหี้ย
โอ้ sorry bro sorry bro
เออเล่นอะไร
Can't leave you alone, bro. You will die, bro.
Scanning ahead.
มันแยกได้นะ มันรู้ยัง
Shot down. Reload.
Spike down B.
เดี๋ยวฟังสุดตรงนู้น
กูโดดหลบ skill มันได้มึงเห็นป่ะเนี่ย
สวย วาดาดิเฮียเออ
One enemy remaining.
My ult is ready. I have retrieved the spike.
เฮ้ยเฮ้ย บอกมาสิว่าเจ้าอยู่ใส โอ้โห โอ้โห
ไอ้พุทธไม่อมอน
ไม่เอาไม่เอามาเรา
It's a way for a yeah I'm a sorry I'm a sorry you see see
มันฆ่าได้เยอะได้ยังไงวะกูไม่เข้าใจว่ะไอ้ที่เนี่ย
Revealing area.
ขอบคุณมากเลย สแกนกูแม่งอยู่ตรงที่มึงสโมกพอดีเลย เฮ้ย
All back.
Viper heal me please.
Yeah, yeah.
One enemy remaining.
Viper heal me please.
Spike down B.
เจ้าอยู่ใส
Flawless.
โอ้โห แฟงบอทันเฮียมัวแต่ดูอยู่
Viper heal me please. Viper heal me please.
Wipe the prints from your guns. It's just good crime scene etiquette.
ใครเห็นก็ว่าเออนะไอ้เฮีย
เอ้ยขอขอกันขอกันเอเด
คุยกับมันสองคนไอ้เฮียไม่ใช่กู
ไม่ต้องพูดแบบว่าไอ้พูดไม่อมอน
จบแล้วมันจะรักแชมเบอร์ไอ้ยังอยู่เนี่ยปองในฮอบอกไว้เฮีย
เออในหอสองตัว
อ่าเจอละ
Shock dart. Shock dart. Captain killed.
อะไรไอ้ที่นี่เอออะไรอ่ะ
กูอะเจ็ดเรเดียน
เจ็ดเหลือนไอ้เฮีย
Revealing area.
โอ้ยเข้าหลังว่ะหน้าก็มีหลังก็มาว่ะเย็ดเป็ดเอ้ย
เคียโดดกบเลยสัตว์
โอ้โหยเฮียนี่มึงวิ่งวิ่งหยุดจริงไอ้สัตว์มึงเจอกูไอ้เฮียแชมเบอร์โอ้ยแม่งโง่นะไอ้เฮียไม่หยิบปืนเนี่ยสัตว์ถือมีด
สวย Viper สวย
One enemy remaining.
เดี๋ยวโคโคโคสไปโคสไปโคสไปมาฟังเกอร์
I can manage.
เหี้ยสไปตกไอ้สัสเย้มีงานจำหงจำผี
Revealing area.
To manage.
ไอ้คุณไม่มอน
ว่ามันโหดมาแน่เหี้ยพวกบ้าๆนะ
เล่งโหดอ่ะ
Thirty seconds left.
เคยโหดมาก่อนไง
โหดนั่นมันโหดลูกซองมา <laughs> ไviper ข้างเหี้ยอะไรอะ
ว่าเสไปเฮีย
Ten seconds left.
Revealing area.
ไล่อัพไล่อัพ
ล่าพี่อะไรไม่มีกูยิงมั่ว
เอ้ย
เออเลย
เอ้าเฮียมันวิ่งไปเอสัตว์เอ้ย
แม่งบอกว่าโหไอสัตว์กู save มาตั้งนาน
เออมาตั้งแต่
มันนั่งกด iPad
กูเดินมาตั้งนานนะไอ้เฮียเดินตั้งแต่ A ไป B ไอ้สัตว์เจ็ดเป็ดโหลูกนี้น่าแฟงเลยเฮียใส่หน้าแม่งแบบ
ได้ดูเลยอะตอนตอนกันมาไหมเนี่ย
ไม่คิดเอง
Scanning ahead.
คอมเพื่อนแต่มึงอยากได้อย่างไรกูเห็นนะ
ไม่กูจะหน้าจุ่มกำแพงมันเป็นทริคมันเป็นทริค
เฮ้ยไอ้เฮียมึงยิงมีโคตรสะทุนมาเลยนะ
Enemy kill.
แซมเบอร์อยู่หน้าบี
เออ
สแกนไม่เจอได้ไงวะแสดงว่ามันเดินมาแล้วดิ
ยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
คอมเพื่อนกูมา
ดู Viper กันอยากรู้มันเล่นยังไงฆ่าได้เยอะจังวะไอ้เฮียเห็นยิงอย่าง โง่
One enemy remaining.
เฮ้ยหลังเข้าไอ้เหี้ย
โอ้
Match point.
ว่ามึงจะมันว่ามันจะมารูเดิมป่ะ
Can I get a kill?
ว่ามันน่าจะมาเอละ
So that thirty bomb.
ไม่อย่าได้อย่างนั้นเนี่ยกูเห็น นะ
Make thirty bomb.
Scanning ahead.
อ้าวไอ้นี่ fail ไอ้สัตว์สแกน fail
Spike down A. One enemy remaining.
ตอนย้อนกลับมาดิน้อง
อยู่ไหนนี่
กูน่าจะ drop ว่ะ
Where?
Not ready yet. Revealing area.
Defenders win.
เหี้ย ถ้าไม่ได้เฮีย Viper นี่แย่เลยนะ แย่ไอ้ฟุตมาเมื่อวานอะ
เสียงมันได้อยู่อะ
รำคาญแม่งไหนเฮียพูดมาก
<laughs>